เตือนภัย skynet กำลังจะมา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน 8 โมงเช้าครับ ตามเวลาประเทศไทย รายงานจากเอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ตามข่าวสาร Cryptocurrency การลงทุนต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ผ่านทาง Cryptotalk นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถติดตามทุกคอนเทนต์ดีๆ จาก ZKBstudio ได้ครับ แค่คุณกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ วันนี้มีเรื่องราวเตือนภัยจากพระเอกหนังดังมาฝากกันด้วยนะครับ skynet กำลังจะมาฮะอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ครับ นักแสดงจาก Terminator ครับ เตือนภัยนะว่าเตือนถึงภัยคุกคามนะฮะของ AI ที่อาจจะมาถึงนะครับ อาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ครับได้พูดถึงความคล้ายกันของ skynet นะจากเรื่องที่เขาแสดงกับการพัฒนา AI ในโลกปัจจุบันครับ ที่จะเป็นสิ่งที่เกินจินตนาการให้กลายเป็นความจริงนะครับเข้าไปภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจาก AI ถือเป็น key สำคัญสำหรับนิยายวิทยาศาสตร์มานานหลายสิบปีฮะถึงอย่างนั้นเองอาร์โนเนี่ยก็ได้กล่าวว่าภัยคุกคามดังกล่าวนั้นเนี่ยอาจจะกำลังเป็นความจริงก็ได้นะครับ ก็วันพุธที่ผ่านมาฮะในงานที่จัดโดย Academy Museum of Motion Pictures ครับอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ก็ได้กล่าวถึง AI แล้วก็อ้างอิงถึงเครือข่าย skynet ครับจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง Terminator ครับที่หลายคนก็มักพูดถึงเมื่อต้องการจะเตือนภัยนะฮะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะที่จะมาจากการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วเกินไปนะครับ เพื่อให้เห็นถึงความสามารถในการเขียนบทในตอนนั้น ซึ่งหมายถึงช่วงต้นทศวรรษที่ 80 หลังจากเราพัฒนาเทคโนโลยี AI มาถึงตอนนี้ ทุกวันนี้ใครๆก็ต่างกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนี่เขาก็กล่าวแบบนี้นะครับ ในซีรีส์ Terminator เนี่ยเครือข่าย skynet นะครับเป็น AI ที่สร้างขึ้นโดยCyberdyne System ครับของกระทรวงกลาโหมสหรัฐครับโดย AI ในเรื่องเนี่ยสามารถตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มองว่ามนุษยชาติเนี่ยเป็นภัยคุกคามครับก่อให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ซึ่งเรียกว่าวันเป็นวันที่ skynet เนี่ยรับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของมันเองครับว่าวันพิพากษาครับอาโนยังกล่าวว่านั่นเป็นงานเขียนที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากผ่านมาหลายสิบปีมันจะกลายเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องแฟนตาซีหรือเรื่องในอนาคตอีกต่อไป มันอยู่ที่นี่แล้ววันนี้ ในขณะที่สงครามนิวเคลียร์ที่ AI ก่อนนั้นยังเป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์นะครับ การพัฒนาอย่างรวดเร็วของ AI ยังคงกระตุ้นให้เกิดความกลัวเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับการทำงาน การกระจายข้อมูลที่ผิดนะ แล้วก็การใช้ AI ในทางที่ผิดในอนาคตครับ ซึ่งอาจจะเป็นภัยต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้นะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์และกับการใช้เครื่องมือ Generative AI ครับในวงการฮอลลีวูดซึ่ง Generative AI เนี่ยก็เป็น AI ที่สามารถสร้างเนื้อหาตามคำสั่งที่มนุษย์ให้มา ตอนนี้ได้เข้าสู่เดือนที่ 3 แล้วนะฮะที่สมาชิกสมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาหรือ WGA ครับหยุดงานประท้วงตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมครับหลังจากเจรจากับ Alliance of Motion Picture และ and Television Producers ครับหรือว่า AMPTP ล้มเหลวนะครับซึ่งประเด็นในการพูดคุยก็คือการใช้ AI ในการสร้างงานเขียนขึ้นมาใหม่ครับโดยอ้างอิงจากงานเขียนที่มนุษย์เคยเขียนนะครับในเฟรดแมนนะครับผู้สร้างซีรีส์ทีวีเรื่องTerminator เนี่ย The Sarah Connor Chronicles นะครับแล้วก็ผู้ร่วมเขียนบทของหนัง Terminator Dark Fate ครับได้กล่าวถึงสิ่งที่กังวลว่าคงไม่ใช่สงครามนิวเคลียร์นะครับ มันไม่ใช่ปัญหาเหมือนกับ skynet แต่จะมีคนสร้างงานเขียนได้อย่างรวดเร็วทำให้การหาใครสักคนที่จะสร้างงานศิลปะดีๆนั้นเป็นเรื่องยากเพราะจะมีเพียงไม่กี่คนครับเขาก็เสริมว่าการทำเช่นนั้นจะลดคุณภาพของสื่อซึ่งสะท้อนถึงความกังวลของนักสร้างสรรค์จำนวนมากเกี่ยวกับ AI นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบมากๆถึงแม้จะยังไม่ใช่ skynet ที่จะเอานิวเคลียร์มาถล่มเราแต่การเข้ามาแย่งงานก่อนนี่คือ อย่างแรกครับที่มนุษย์กลัวนะครับแล้วก็จริงๆก่อนนี้มันมีการทดลองเรื่องของการทำการลบนะฮะกับ AI ร่วมกับมนุษย์ซึ่ง AI ก็ได้ทำการฆ่ามนุษย์ไปแล้วด้วยนะฮะ นี่คือการตัดสินใจของ AI ที่มองว่ามนุษย์เป็นอุปสรรคต่อภารกิจนะครับฉะนั้น skynet เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยถ้าวันนี้เรายังไม่ควบคุม AI ให้ดีนะหรือว่ามีการออกแบบที่ผิดพลาดบางอย่างแล้วไม่มีใครรู้เลยเนี่ยนะครับอยู่ดีมันก็มีการผิดพลาดเกิดขึ้นณมุมใดมุมหนึ่งของโลกนะครับก็ไม่แน่ครับว่าเราอาจจะถูก AI เข้ามายึดครองโลกได้ง่ายๆเลยเพราะว่า อินเทอร์เน็ตมันกระจายไปทั่วโลกนะครับถ้า AI สามารถเจาะได้ทุกเครือข่ายจริงๆเหมือนในหนังโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากๆนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าสิ่งที่อาโนพูดมันจะเป็นจริงหรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ แล้วก็ช่วย support ช่องนี้ด้วยนะฮะให้เรามี แรงนะผลิตผลงานแบบนี้กันต่อไปนะฮะเติมเงินครับมาที่ True Money Wallet ครับเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ